Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะก็มาเล่นบักเซ็กซี่อีกเช่นเดิมผมนะกับค่าย TNJ123 ครับผมเอามา 1,300เราผู้ชมสัตว์ไปโลดครับผมมานำเงินแล้วกัน ปรับก่อนนะผมกระสุนมันได้น้อยผู้ชมอ่ะจัดไปครับผม ขอโบนัสแต้มห่างๆหน่อยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าส่วนมากแต้มมันห่างกันไหมผู้ชมนะการที่จะเล่นโบนัสต้องดูแต้มด้วยครับผมแต้มหน้าแต้มหลังผู้ชมนะว่ามันห่างกันเยอะไหมถ้าห้องที่ว่าแต้มห่างเยอะน่าเล่นอยู่โบนัสผู้ชม อันนี้ก็เปิดไปครับผมเผื่อฟุกมาหน้า3 4ยังไงเอ่ยมัน2แต้มหลังบ้าน7แต้มสวยมาดิยา8โอ้โหโบนัสแตกอีกแล้ว <laughs> โอ้โหเอาดิ70แม่งกี่ต่อวะเนี่ย โอ้โหเยอะนะผู้ชมนะบึ้มเดียวรู้เรื่องครับผมขึ้น 3,000 เลย โอ้โหโดนดีครับน้องหมวยไปแดงต่อครับผมนะครับเนาะ เอาเปิดละพันนะผู้ชมนะเปิดละพันนะ ใส่เต็งแดงไป800ผู้ชมนะแล้วก็เสียโบนัส200ครับผม ก็ดูจากจุดนะผู้ชมนะจุดไพ่คู่นะจุดปุ๊บมันถีบขึ้นมันหนีไปเลยผู้ชมนะ ดูดิ ทุกรอบเลยผู้ชม จุดนี้ก็บางทีแม่งก็เป๊ะนะผู้ชมนะแม่ง 80-70% เลยนะ พอที่จะตามได้อยู่ผู้ชม ขอบเข้าครับผมเฮ้ย ขอบทั้งคู่ไม่ดีน้อง โอ้โหมัน4แต้มยังไงล่ะ โอ้โหเนี่ยมันเป็นข้อเสียของการใส่โบนัสไปนะผู้ชมนะ ข้อเสียตอนนี้คือว่าโดนลูกเสมอมาอย่างนี้ก็กินไป200ไม่เป็นไรครับผมยังกำไรอยู่ผู้ชม ไม่หยองครับผมอย่าไปหยองครับผู้ชมนะ โอ้ไพ่คู่มาบ่อยจัดผู้ชมมาน้ำเงินไปครับผม มาดิเน้นๆดูดิ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งครับผู้ชมนะ บางทีก็จะเล่นไพ่คู่มันก็จะมาทำคลิปไพ่คู่จะมาเล่นเสมอก็ทำคลิปเสมอครับผมอันนี้ก็จะมาแบบเล่นสไตล์แบบโบนัสผู้ชมนะสไตล์โยนโบนัส ดอกมาสักดอกมาน้องมวยมา พอชื่นใจก้าวสวยขอบมาดิเรียบร้อย โดนเรียบร้อยเอาดิถ้า90แล้วรู้เรื่องครับผู้ชมนะ 4,000 เลยแหละ เอาดิเอาดิ <laughs> เรียบร้อยครับผมขึ้นมา 4,300 ครับผมสวยเอากำไร 3,000 ผู้ชมไปแดงอีกก็แล้วกันโบนัสไปนำครับผม300 <laughs> รักษาไว้ที่ 3,000 ผู้ชมนะ แต้มห่างเยอะน่าเล่นผู้ชมนะห้องที่แต้มห่างเยอะน่าเล่นอันนี้ก็ห้องนี้ก็ถือว่าแต้มมันห่างกันไกลอยู่ผู้ชมแต่ถ้า6 7 6 7 1 2 3 4อย่างนี้ไม่น่าเล่นผู้ชม เสียแบบว่าเสียโบนัสเปล่าๆไร้ประโยชน์ครับผม บอดไปน้องจ๋า น้องจ๋าบอดไปน้องจ๋าบอดไปดิเอาดิ3แต้ม โอ้ยมันห่างกันไกลใกล้เกินไปผู้ชม โอ้โหถ้าเกิดเอาสัก5สัก6อย่างนี้ยังพอได้นะโบนัสผู้ชม ก็ถือว่ายังดีหน่อยผู้ชมนะยังดีหน่อยที่ว่าได้มานะ ยังดีหน่อยถ้าเกิดว่าได้โบนัสเมื่อกี้เราโหยเรียบร้อยผู้ชมนะเราได้เต็งก็เอาแหละผู้ชมไม่เป็นไร หนักๆเน้นๆหน่วงๆครับผม เจ้าซีอยู่หรือเจ้าซีไปครับผมตอนนี้ก็ save ไว้ที่3 บาทนะผู้ชมนะ เปิดนี้ดีๆน้องเปิดนี้ดีๆนะน้อง เชิบมา เชิบมา6แต้มโอ้โหแม่งกินโบนัสไปนิ่มๆเลยผู้ชม เสมอมาบ่อยไพ่คู่มาบ่อยผู้ชม โอ้โหอันนี้ก็เป็นเนี่ยผู้ชมนะเขาไพ่ซ้ายมือดูได้นะตอนนี้มันเป็นแถวแรกจะเป็น3 1 3 1ก็เป็นน้ำเงิน3แดง1ผู้ชมแต่แถวที่2นี่ดิมันจะงงๆหน่อยเอาไปน้ำเงินครับผมก็เป็น step ขี้เลยแล้วกันผู้ชมนะตอนนี้ก็มันมีแดงอยู่แล้ว3เราเสียบน้ำเงินไป1ก็เป็นแดง3น้ำเงิน1ผู้ชมถ้าเกิดจะมา step ขี้นะ โดนมาหนีแน่นอนเอาไปอีกครับผม 2,000 ทันเวลาพอดีครับผมมา เชิบมาดี หาเชยเฮ้ยขอบโอ้ยยังวะ โอ้ย7ยังไง ยังไงนิดเดียวโอ้ยเรียบร้อยครับผมสวยพอครับผมหนี 6,000 พอครับผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ